เสียงอ่านธรรมนิพนธ์เรื่อง การแพทย์ยุคใหม่ในพุทธทัศน์ โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ ปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เสียงอ่านโดย สรัญญาวีรวัฒน์ ดุลยภาพ สาระแห่งสุขภาพและความสมบูรณ์ หมายเหตุผู้เขียน ธรรมกถาแสดงที่โรงพยาบาลบ้านสวน ณ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในวงเล็บ ฉบับนี้ ให้ถือเป็นฉบับใช้ไปพลางก่อน ขอเรียกว่า ฉบับหูกับปาก เพราะอยู่ในระยะที่อาพาธ ใช้ตาทำงานไม่ได้ เมื่อใดใช้สายตาทำงานได้ตามปกติ ก็จะได้เรียบเรียงให้สมบูรณ์เป็นฉบับตากับมือต่อไป ปิดวงเล็บ จบหมายเหตุ ขอเจริญพร วันนี้เป็นวันสิริมงคลวันหนึ่ง เป็นสิริมงคลที่เกิดจากกุศล คือการทำความดีงาม ทั้งนี้ เพราะว่าทางโรงพยาบาล ทั้งผู้บริหาร และบุคลากร ได้จัดงานทำบุญเลี้ยงพระ พร้อมทั้งมีการสังสรรค์เนื่องในโอกาส ส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นอกจากนั้น ทางฝ่ายท่านที่รับการรักษา เรียกง่ายๆว่า ฝ่ายคนไข้ ก็ได้กรุณามีน้ำใจให้เกียรติ มาร่วมในงานสังสรรค์ครั้งนี้ด้วย การที่ได้แสดงออกซึ่งน้ำใจร่วมกัน อันเป็นความมีไมตรีจิต มิตรภาพ มีเมตตาต่อกัน และมีความสามัคคี นี้แหละ คือกุศล คือตัวบุญ เพราะทางพระพุทธศาสนานั้นบอกว่า สิริมงคล เกิดจากการกระทำความดีของเรา คือ การกระทำความดีทางกาย วาจา ใจ ได้แก่ ทำดี พูดดี และคิดดี